แต่ก่อนนี้เขาทำทำหม้อจริงๆอ่ะพี่เคยทำหนังสือ มีมีมีเขียนเขาลงได้ลงหนังสือด้วยจริง
เมื่อก่อนอะไรก็ได้เอามาให้ได้ขายก่อนให้คนให้คนซื้อไปเลี้ยงเขาเลี้ยงเป็นให้ไม่ตาย
คือ
เขาก็จะเขาจะชอบแล้วนะ
อ๋อ
จริงๆอะไม้ที่ที่เลี้ยงคู่กับหม้อข้าวอะจริงๆหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบน้ำโชคเก้าชั้น
อันนี้เลี้ยงคู่กับหม้อได้
อ่าเลี้ยงได้โชคเก้าชั้นก็เลี้ยงได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีไทรน้อย ในภาคนี้ครับเป็น The Movie ครับ The Movie นี่ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับ ต้นไม้ชนิดอื่นที่นอกเหนือจากไม้กินแมลง แต่ว่าไม้ชนิดอื่นเนี่ย ที่มันสามารถมาเลี้ยงคู่กับไม้กินแมลงของเราได้ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนของพี่ท่านหนึ่งนะครับผมที่เคยอยู่ในวงการหม้อข้าวหม้อแกงลิงมาในยุคยุคแรกต้องบอกว่ายุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าพี่เขาจะ ถนัดในการเพาะเมล็ดมาก นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับเขาก็มีสวนเป็นเป็นไม้ใบ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาเพาะไม้กินแมลงไว้เยอะ แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนหน้าไม้มาทำเป็นไม้ใบด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นใครนั้นนะครับ ไปหาเจ้าของสวนกัน เอาลุงลุง
อ้าว
จะถามราคาหน่อยต้นเอ้ต้นนี้เท่าไหร่ลุงต้นนี้
ตอนนี้
เออ
สี่หมื่น
ฮะ
สี่
เอ้ยสี่หมื่นเลยเหรอลุง่
ใช
โอ้โหแล้วไอ้นั่นน่ะกวักมรกตเดี๋ยวผมเห็นน่ะนะเท่าไหร่น่ะสิบบาทวะ
ก็มีมีหลายราคา
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะใบนึงแล้วก็สีเขียว
ใบยี่สิบบาทใบหนึ่ง
ใบหนึ่งสีเขียวด้วยนะ
อ๋อ แล้วเราเจ้าของสวนอยู่ไหน เจ้าของสวนน่ะ
ของสวนไม่อยู่
อ้าว
อันนี้คนสวนใช่
นี่คนสวนนะครับ เอาแล้ว เจ้าของสวนนี่เขาชื่อชื่อชื่อพี่พจน์นะฮะ
ชื่ออะไรเหรอ
พี่พจน์พี่พจน์เขาอยู่ป่ะเนี่ย
เอาผมนี่แหละชื่อโพส
อ้าวแล้วบอกว่าไอ้ผมไม่ใช่เจ้าของสวน
ไม่ใช่เจ้าของสวนไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่รู้อยู่ไหน
เขาอยู่หลังสวนเจ้าของสวน
โอ้โห
ไปไม่เป็น
อ๋อครับนี่ครับ
ไปไม่เป็นอ่ะ
นี่คือเจ้าของสวน
อ่ะ
พี่พจน์นะครับอันนี้พี่พจน์อภิศักดิ์ฉายบุกนะครับผม เดี๋ยว เรามานั่งคุยกันกับพี่พจน์ดีกว่าเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นโปร อดีตในยุค ในยุคบุกเบิกนะครับโปรหม้อข้าวหม้อแกงลิงแต่ตอนนี้พี่เขาผันมาเป็นไม้ใบ นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขากันดีกว่าครับ อ่าครับ เรามาเจอเจ้าของสวนแล้วครับคือพี่พจน์เนี่ยเขา แต่ก่อนนี้เขาทำ ทำหม้อ สมัยก่อนเลยยุครุ่นรุ่นรุ่นสมัยกี่ปีมาแล้วพี่ตอนนั้นที่เริ่มเริ่มทำครั้งแรกเลย
ยี่สิบ ยี่สิบอัพ
ยี่สิบอัพเลยใช่ไหม
อืม
มันมันเป็นไม้แปลกใช่ไหมหรือว่ายังไงตอนนั้นน่ะ
หนึ่งคือไม้แปลก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยมีใครไม่มีคนทำคนทำน้อยมากในจตุจักรที่เราเห็นไง
สมัยนั้น อ
คือเราไปืเห็นในจตุจักรว่ามันน้อยมากเลยและราคาดี
ม อืมตอนสมัยนั้นเท่าไหร่
สมัย โอ้สมัยนั้นสามร้อยสี่ร้อยนี่ก็ แพงแล้วนะ
อืมมีลาบิลิส
เออใช่มีพิลิต
สามสี่ร้อยนะ
สามสี่ร้อยนี่ก็แพงแล้ว
เออ แล้วไปเริ่มจากไหนก่อนตอนนั้นพี่เริ่มจาก
ก็เริ่มจาก
เอาเอามิลามาเลยหรือเอาเอาไฮแลนด์มาเลย
คือ ก็คือจริงๆลำบิลิตเนี่ยมันจะอยู่ตามสวนปาล์มที่เขาบางที่เขาก็ใช้ยาฆ่าหญ้า
คืออ๋อเพราะว่าเขาเขานึกว่าเป็นพวกวัชพืชอะไรเงี้ยเขาไม่นั่นอ่า
ใช่ แต่บางที่เขาใช้เครื่องตัดหญ้าก็อย่างเมล็ดมันขึ้นมาใหม่ๆตัวเล็กๆเนี่ยก็จะไม่โดน
อืม
เออแล้วก็ไปถอนเอามาปลูกเพาะทำเก็บเลยเก็บเลยเก็บใช่ใช่
เอาไปนั่งเก็บตามซอกซอกดินนะนะ จริงเหรอพี่
มันขึ้นอยู่กับพื้นเลยไม่อยู่ตามซอกดินนะมันก็จะขึ้นตามพื้นคือต้นเล็กๆเห็นไหมถ้าปัจจุบันก็เหมือนก็อยู่ในกระถาง
เออ
สามนิ้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เออเขาจะขึ้นแบบนั้นแล้วขึ้นเป็นแปลงเลยเพราะเม็ดมันร่วงมาจากจากต้นที่ว่าสูงๆอ่ะ
อ๋อแล้วเราก็ไป ไปเอามา
จับใส่กระถางเลย
แล้วเห็นว่าจริงๆอ่ะพี่เคยทำหนังสือ มีมีมีเขียนเขาลงได้ลงหนังสือด้วย
ได้ลงลงหนังสือ
นะของของพี่พี่น้องของพี่น้องก็คือพืชพืชอะไรนะ
ต้นกินแมลงนี่นะอ่า
พืชกินแมลงแล้วก็จะมีเล่มนี้อีกครับเนี่ยเล่มนี้ไม่รู้ว่าใครใครยังมีเก็บไว้อยู่บ้างเนี่ยอันนี้ก็มีพี่พจน์ ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ ไม้กินแมลงในในยุคนั้นนะครับ นี่ปลูกเชิงพาณิชย์ ตอนนั้นปลูกเชิงพาณิชย์นี่คือมันเพิ่งชุกยุค
อ่าใช่ใช่
เริ่มเริ่มเริ่มที่จะมีชื่อเสียงฮะหมายถึงว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงเริ่มจะมีชื่อเสียงใช่ไหมเริ่มจะนิยม
เริ่มเริ่มเริ่มมีใช่
ตอนนั้นยังไงบ้างพี่
ก็คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนแรกเราคิดว่าเออเราทำปุ๊บเราได้ได้เงินขายได้เงินได้ราคาไอ้เรื่องการที่ว่ามาคิดระบบการผสมกันเนี่ยมันจะมาช่วงหลังแล้ว
อืม
อ่าระบบพลิกแพลงการที่ว่า มาผสมข้ามสายพันธุ์อะไรเงี้ย
อืม
อ่ามันจะมาจะมาทีหลัง
อืม
เมื่อก่อนอะไรก็ได้เอามาให้ได้ขายก่อนให้คนให้คนซื้อไปเลี้ยงเขาเลี้ยงเป็นให้ไม่ตาย
คือคือ
เขาก็จะเขาจะชอบแล้วไง
อืม อ๋อ คือทำไมอยู่ดีมามาเป็นไม้ใบได้ไง
ก็ หลังจากปีน้ำท่วมดีกว่าเอาน้ำท่วมเป็นเหตุ
อืม อ๋อน้ำท่วม
ห้าสี่เนาะน่าจะปีห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่
อ่าห้าสี่ พอน้ำท่วมนี่คือเราช่วยอะไรไม่ได้เลย
มันจมหมดเลยพี่
จมหมดเลย
โอ้โหนะ
ก็ถ้าเราจะมาเริ่มใหม่ กับกับการทำหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยถ้าเราไม่มี แม่พันธุ์ไว้เลย หรือว่าจะต้องไปซื้อแม่พันธุ์มาเนี่ยคือราคาสูง
อืม ตอนนี้นะ
ราคาค่อนข้างสูงเออใช่เราไปซื้อมาแล้วมาทำพันธุ์เนี่ย
อืม
แล้ว การที่กว่าจะเราจะได้ขายเนี่ยใช้เวลานาน ไม่เหมือนกับไม้ใบ
อืม อืม
ไม้ใบนี่ถ้าตัดยอด ชำกันนี่เดือนสองเดือนเดี๋ยวเราได้ขายแล้วไง
อืมแล้วมันไม้ใบมันมันไม่นานมันใช้เวลาไม่นานแต่ว่าหม้อมันใช้เวลานานแล้วก็ในในภาคนี้นะครับผมเป็นภาค
อืมมันจะต้อง ไม่นาน ไม่นาน
เดอะมูฟวี่ คือมันจะมีไม้ไม้อื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหม้อข้าวหม้อแกงลิงด้วยที่ผมจะมานำเสนอนี้แล้วคือพี่พจน์เนี่ยตอนนี้ เคยทำหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็เปลี่ยนมาตอนนี้มาเป็นไม้ใบทีนี้ บางคนเนี่ย มันเออบางคนเนี่ยคือเขาอาจจะเลี้ยงหม้ออยู่แล้วแล้วเขาสนใจไม้อื่นด้วย หรือบางคนเนี่ยที่เพิ่งมาดูนะครับก็อาจจะเลี้ยงไม้ใบหรืออะไรอย่างอื่นอยู่แล้วแล้วก็สนใจอยากจะเลี้ยงหม้อด้วยทีนี้ อยากให้พี่พจน์แนะนำหน่อยว่า เออ หม้อหม้อเนี่ยมันเลี้ยงคู่กับ ไม้ใบได้ไหมหรือไม้ใบชนิดไหนได้บ้างพี่
ก็หลายอย่างนะจริงๆอ่ะไม้ที่ที่เลี้ยงคู่กับหม้อข้าวอ่ะจริงๆหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบน้ำ
อืม
ใช่ไหม
อ่า
แต่นี่อย่างอย่างไม้ใบเนี่ยจะไม่ค่อยชอบน้
อ๋ออ๋อเหรอครับ
ำในในในสถานะโรงเรือนนี่หมายถึงว่าแสงนะเลี้ยงด้วยกันได้
อ๋อไม่อ๋ออ๋อ อ๋อ แต่แต่แสงมัน ไม้ใบมันมันมันมืดนี่พี่
ไม่ถึงกับมืดไม่ถึงกับมืดบางตัวไม่ถึงกับมืดนะ
อ๋อ
เออไม่ถึงกับไม่ถึงก็ต้องใช้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเป็น
หม้อข้าวหม้อแกงลิงก็อยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
อ๋อได้แต่แต่สีมันจะไม่ค่อยได้ดิได้ไหมอ๋อเจ็ดสิบก็พอได้ก็ได้เนี่ยเออเจ็ดสิบพอได้นะ
อ่า ก็เจ็ดเออเจ็ดสิบนี่ก็แสงเยอะเลยนะ
แต่แปดสิบอาจจะอาจจะแบบทึบไปหน่อยนึงใช่ไหมอ๋อ
ทึบทึบ อ่าถ้าแปดสิบนี่ทึบไป
มีมีตัวไหนที่มันแนะนำที่แบบได้บ้างพี่
อ่าตอนนี้ก็มี โชคเก้าชั้น
อันนี้เลี้ยงคู่กับหม้อได้
อ่าเลี้ยงได้โชคเก้าชั้นก็เลี้ยงได้
อันนี้มันชอบแดดใช่ไหมพี่โชคเก้าชั้น
แสงพอๆกันเลยต้องใช้แสงมากเพราะถ้าอยู่ร่มทุบไปอยู่แปดสิบนี่ เป็นไม้เขาเรียกไงฟอร์มมันจะไม่สวยเลย
อ๋อเหรออ๋อต้องต้องแดดหน่อยแล้วก็หม้อแขวน
อ่า อ่า ใช่
หม้อแขวนแล้วก็ไอ้โชคเก้าชั้นนี้วางข้างล่าง
ใช่
แล้วเราก็เปิดสปริงเกอร์อย่างนี้
ก็ตำราเดียวกับหม้อข้าวหม้อแกงลิงถ้าเกิดไปเลี้ยงที่ร่มจะจัดจะยืด
อ่าอ่า
แล้วไม่ออกหม้อเห็นไหมอ่าใช่ใช่
อ๋อโชคเก้าชั้นเหมือนกัน แล้วแล้วผมเห็นแอบเห็นนะ
อ่ะ
เห็นว่าแบบนั้นมันมีพวกไม้ไม้ด่างด้วยนะช่วงนี้ไม้ด่างกำลังมาเลยนะเฮ้ยได้ได้ด้วยไหม
อ่าไม้ด่างกำลังมาก็ลองไม่
บางคนเนี่ยมีเห็นไม้ด่างมีไม้ด่างด้วยแล้วก็อยากเลี้ยงหม้อด้วยอย่างเงี้ยมันจะเลี้ยงร่วมกันได้ไหมพี่
ก็ได้สิเอาอย่างสมมติเราเลี้ยงกวักมรกต ก็คำว่ากวักมรกตใช่ไหมมันก็มีกวักมรกตด่างกวักมรกตดำ
เออ ไอ้พวกนั้นด่างมากได้ป่ะ
มัน เออ ได้ได้
ไอ้ไม่แดดมากได้เปล่าว่าพูดผิดโธ่โอ้โหเอาแดดมากเออแดดได้เปล่า
แดด ไม่สมควรนะมันก็ต้องแสงอยู่นี่แหละเจ็ดสิบ
แต่มันจะเลี้ยงอ่างนี้ก็เลี้ยงรวมกับหม้อไม่ได้
เจ็ดสิบกัน
เลี้ยงรวม
ทำไมอ่ะสมมติหม้อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เลี้ยง เอาไม่ไม่ทำไมครับไม่ทำไม
อ่า
เออ
<laughs> ไม่ใช่ว่าทำไมหมายถึงว่าทำไมถึงจะเลี้ยงร่วมกันไม่ได
อ๋อตกใจหมดแล้วนึก้ว่าจะโดนนึกว่ามีเรื่องแล้ว
อ๋อยัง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 ไม่ถึงขั้นนั้น
เอาเอายัง อ่า
<laughs>
หม้อหม้อมันเลี้ยงรวมกันได้
อ่าใช่
กับกวักกวักด่างก็เลี้ยงรวมได้
เลี้ยงได้ด้วยกันหมดเลย
จริงๆมันชอบแดดไหมกวักกวักด่าง
ลอง กวักด่างที่
พวกกวักกวักเนี่ย
ที่นี่ก็เลี้ยงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน กวักอันนั้นมันนกกวัก
เออ เอา
เอ้ยไม่ใช่นางกวัก
อ้าวจะเล่นทันทีเล่นผิดอีก
อ่า
โอ้ยอ่ะคนที่เล่นอยู่แล้วก็อาจจะจะจะพอทราบดีอยู่แล้วนะฮะแต่แต่หม้อเนี่ยนิสัยเอาจริงๆหลักๆเลยก็คือแดดน้ำแต่เจ็ดสิบเนี่ยกรันเจ็ดสิบนี่อยู่ได้กับไม้ใบ
ใช่ใช่ ใช่ แสง ปานกลางเลยเจ็ดสิบนี่ปานกลาง
อ๋อ โอเคแล้ว เนี่ย จริงๆสวนพี่พจน์นี่เขาค่อนข้าง ก็ใหญ่เหมือนกันนะ มีหลายโรงด้วย หลายโรงไม่ใช่โรงนั่นนะโรงโรงเรือน
ใช่ โรงเรือนพูดให้จบก่อนพูดให้จบก่อน
โรงเรือน โรงเรือน มีหลายโรงแล้วก็เดี๋ยว ให้พี่พจน์ พาเดินดูดีกว่า
อ่า
แล้วคนอยากคงอยากดูว่ามันมีไม้ใบอะไรบ้างที่มันเลี้ยงคู่กับหม้อข้าวหม้อแกงลิงได้ด้วย นะแล้วเดี๋ยวจะให้พี่พจน์แนะนำนิดนึงนะครับ
อ่า ได้
อย่าทำอะไรผมนะครับ
ได้
โอเคฮะ
อ่าวันนี้
โอเค
วันนี้อารมณ์ดี
อันนี้อารมณ์ดี
แดดไม่แรง
โอเคครับโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปกันครับผมพี่พจน์พามาเดินดูแล้วครับตอนนี้สวนนี้มีมีประมาณกี่โรงเรือนพี่สามป่ะ
อ่าโอเคโอเค สามโรงเรือน
สามโรงเรือนใหญ่ๆนี่โรงเรือนอะไรก่อนพี่ตอนนี้อันนี้
นี่โรงเรือนหนึ่งนี่โรงเรือนกวักมรกตด่าง
อ๋อพวกนี้นี่เลี้ยงกับหม้อได้
ด่าง
อ๋อเหรอฮะ
กับอันนี้โชคเก้าชั้น
อ๋อนี่คือโชคเก้าชั้นที่ที่พี่บอกเมื่อเมื่อเมื่อครู่ใช่ไหม
ใช่โชค ใช่ใช่ อ่า
คือคือเราแขวนไว้ แล้วมันก็ลง
ใช่เวลาเรารดน้ำหม้อข้าวหม้อแกงลิง
อืม
น้ำก็จะมาลงตัวนี้
อ๋อแล้วนี่คือน้ำได้สบายเลย
ได้
อ๋อแต่สแลนนี่เท่าไหร่พี่
ใช้ได้เลย ตัวนี้แปดสิบ
เอาตัวนี้แปดสิบ หม้อได้ไหมหม้อได้
หม้อจะออกทึบไปนิดนึงนะ
เหรอ
แต่หมายถึงต้องเป็นอีกโรงหนึ่งโรงที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อหมายถึงว่าจริงๆไอ้นี่ก็สแลนเจ็ดสิบก็ได้เหมือนกันแล้วก็เลี้ยงคู่กับหม้อได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ว่าเออไม้สมมติว่าไม้มันด่าง
อ๋อ เออ
ออกสีสีขาวชมพูเนี่ยเราต้องให้
อืม
ให้ร่มมากๆให้เป็นแปดสิบไม่งั้นเดี๋ยวใบเขาจะไหม้ ใช่ไหม
อ๋อแต่ถ้าเจ็ดสิบก็อาจจะไหม้นิดนึง
เจ็ดสิบก็ต้องเป็นไม้ใหญ่กว่า
แต่ถ้าหม้อแขวนมันก็ไม่เป็นไรเนี่ย
ใช่ใช่มันก็จะพางออกมาหน่อย
อ๋อ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยพี่โชคเก้าชั้นแล้วมีอะไรนะ
ก็นี่เสน่ห์จันทร์
นี่สนิทจันนี่โอ้นี่นี่ตอนนี้กำลัง
จันทร์ประกายดาวอ้าว
รา ราคานี่ก็ ก็เอาเรื่องอยู่ใช่ไหม ราคาเอาเรื่องอยู่นะจันประกายดาว
นี่คือจันทร์ประกายดาว
อืมไอ้ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
อย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่อย่างนี้ก็อยู่ประมาณหลักร้อย
อ๋อแต่อันนี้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 ร้อยมาลัย
อ่า อันนี้หลักหมื่น อ่าอันนี้หลัก
<laughs> ร้อยมาลัยเอออ๋อแต่พวกนู้นก็ข้างในมันมีข้างในตรงนู้นใช่ไหมนิดนึง
อ่าใช่
เออแล้วไอ้ตรงนี้ที่พี่ชำเนี่ยครับ
อันนี้คือ อันนี้เขาเรียกปลูกแล้ว หลังจากที่เราชำในตะกร้าแล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วพอพอเขาออกรากเราก็จะรื้อจากตะกร้าแล้วเพื่อเอามาลงกระถางสี่นิ้วนี่คือปลูก ปลูกแล้วปลูกแล้วก็รอแทงหน่ออย่างนี้คือหน่อแล้วเนี่ย
เออ เออ เออ
แทงยอดใหม่
อ๋อ
ตัวนี้ถ้าโดนมากไหม
เอาไหม้เหมือนกันเหรอ
ใบไหม้ใบไหม้นี่จะอย่างนี้ถ้าแสงมาก
อ๋อมันจะไหม้อย่างนี้แต่ถ้าอ๋อแต่ถ้าแขวนหม้อหม้อมันบัง
ใช่
หม้อมันบังแล้วก็หลดแต่น้ำไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อได้สบายเลย แล้วมีอันนี้นี่ที่ผม
อันนี้
ผมดู
ต้องหันให้ดูอันนี้คือโชคเก้าชั้น
อันนี้อะไร นี่ อ๋อนี่คือไซส์เล็ก
ใช่ใช่เล็กใช่เล็ก อันนี้คือจากเมล็ดขึ้นมา
อ๋อโตมาเป็นเป็นเป็นอันนู้น
ใช่
อ๋อโชคเก้าชั้นอันนี้เก้าบาท
อันนี้ เมล็ดใช่เอาที่
เอาเก้าบาทเอาเอาสิเออได้ด้วยโอ้เก้าบาทผมเอาไปแล้ววะ
ใช่กระถางกระถาง
กระถาง
กระถางใบละ
โอ้
อ่าต้นไม้ไม่ได้ <laughs> ต้นไม้ไม่ได้
โธ่ เอ้ยไม่ได้เอาคืนวางเลยโอ้โห กำลังโอบอุ้มไปเลยแหมนึกว่าได้โธ่อ่ะอ่ะเดี๋ยว มีอันนี้ลงลงลงแรกก่อน
อ่า ไม่ได้ไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้อะไรอ๋อ
เห็นอีกแล้ว อันนี้
อันนี้คือโชคเก้าชั้น
เหมือนกันเหรอแต่คนละ
ใช่อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์
อ่ะทำไมมันสีอันนี้คนละสีกันเหรอพี่
อันนี้เป็นแบล็ค
อ๋อแบ็ค
อันนี้จะเป็นลายคืออันนี้ที่เราจะเอามาผสมกัน เข้าใจไหมนี่นี่คือดอกนะไหม
อ๋อ แล้วเวลามันผสมนี่มันยังไงพี่
ผสมก็เอาเกสรอย่างนี้นี่เขาเรียกเกสร
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
เหลืองเหลืองนี่อ๋อ
ใช่มันจะหยาบ
อ่า
แล้วก็มาผสมกับตัวนี้ก็อย่างนี้
อ๋อมันมันผสมมันแยกเพศเหมือนหม้อใช่ไหมพี่
แล้ว เออมันจะอยู่ในฝักเดียวกันมันจะออกเกสรมาก่อน
อ๋อแต่เรามาไขว้กันเฉยๆ
อ่าใช่มาไขว้แล้ว
คือจริงๆผสมกันในนั้นก็ได้เหมือนกัน
ใช่
ในตัวมัน
นี่พอผสมเสร็จแล้วนี่
อ๋อมันจะอ๋อมันจะเป็นอย่างนั้น
นี่ที่รอแก่แล้วรอเก็บ
อ่า
รอเก็บแล้วไปเพาะ
อ๋อ
อ่า เรา
แต่แต่สีนู้นคนละสีกับสีนี้
ใช่อันนี้นอกจากอันนี้เข้าอันนี้แล้วไปเพาะแล้วรอลุ้นรุ่นลูก
อ๋อนี่คือจาก
นี่
นี่คือจากตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ถ้าผมไม่รู้ผมเด็ดทิ้งเลยเนี่ย
ไม่ได้
โอ้เด็ดไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้อันนี้เราก็จะเลือกสีเอา
อืม
ใช่ไหมเราก็ไปเลี้ยงลุ้นเอา
แล้วมันเลือกไงอ่ะ
เห็นไหมนะ จะด่างแทบทุกต้น <laughs> เออ
เออมันด่าทั้งดูต้นเนี่ยจะจะเลือกเลือกไงดี
ก็คือเราเราผสมมาดีก็จะได้ด่างแทบทุกต้น
อืม
อย่างตัวเขียวเราก็เอาออก แต่ตัวเขียวบางตัวถ้าเราดูที่มีเงาเงาเนี่ยใหญ่มันก็จะเป็นแบ็คคือตัวดำพอโตแล้วจะเป็นตัวดำ
อืม อ๋อ
อันนี้ ราคาถ้าขายกันเองนะ
เออ
สามร้อย
สามร้อย
ถ้าขายให้ลูกค้าคนอื่นน่ะสามสิบ
เอา
เพราะถ้าขายคนอื่นจะถูกกว่ากันเองกันเองต้องขายให้แพงหน่อย
เอาแล้วทำไมอย่างนั้นนะพี่
ถูกไหม
โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อันนี้ราคาเปิดอยู่ที่สามร้อย
ตอนนี้สามร้อยบาท
ใช่
จริงๆอ๋อถ้าเลี้ยงแต่เล็กนี่มันก็
ใช่แต่ต้องดูสีนะ
อืม
อ่าถ้าสีอ่าถ้าเป็นสีเขียวก็ไม่ได้
อ๋อต้องดูสี
สีเขียวก็อยู่ในราคาหลักสิบบาทยี่สิบบาท
ลดราคาต่างกันขนาดนั้นเลยนะพี่
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
โอ้
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องไปคัดออกอีก
เออนี่นี่อันนี้
หมดแล้วเหรอ อ่า
นี่อันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ อันนี้อันนี้กำลัง
<laughs>
กำลังกำลังกำลัง
กำลังมา
นิยมกำลังมาด้วย
อ๋อ
อันนี้อะไรนี่อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เงินไหลมา
เงินไหลเงินไหลเงินไหล
อ่าเงินไหลด่าง
อืมเงินไหลเงินไหลเดี๋ยวเดี๋ยวมีเงินหมดจะเล่นมุกซะหน่อย
อ่า <laughs> ไม่มีอีก
ไม่มีไม่มีเงินอีกกูโอ้ยตายแล้ว
ไม่มีอีก อ่า
อ๋อแต่ถ้าเอาไปได้มีเงินแน่ๆเลยครับนี่
อ่าเอาไหม
เอาไหม
อ่า
เฮ้ยมันต้องเอาสิพี่อันนี้ต้องเอาดิอันนี้อะไร
อ่า อ่าโอเค
พันหนึ่ง ไม่ขาย
สามสามร้อยพอ
สามร้อยพอจริงๆขายกันสามร้อย
อ่านี่ สามร้อย
อันนี้ขายตอนนี้ราคายังอยู่
พอคิดกันเป็นใบ
อ๋อคิดกันเป็นใบ
อ่าคิดเป็นใบ
นี่ที่ให้ผมถือนี่ให้ให้เลยใช่ไหม
อ่าอยากได้ให้
ให้จริงเหรอพี่
อ่าให้
ให้แล้วให้ง่ายๆเลยอ่ะแต่ว่าต้องวางตังไว้ใช่ไหม
อ่า ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูต่อพี่อ่ามีอะไรอีกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่โอ้โหตรงนี้มัน
<laughs> โอเค อ่าไป ยังมีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กล้องฮะกล้องอันนี้มันเหมือนเป็นแหล่งขุมทรัพย์อะไรสักอย่างเนี่ยโอ้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อันที่ด่างๆอันที่ด่างๆใช่ไหม
อันนี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร เอออันนี้อะไรนี่อะไร
อันนี้ก็โชคเก้าชั้น
เอานี่อีกสีหนึ่ง
แต่อันนี้ใช่แต่อันนี้นี่อันนี้นี่เขาเรียกรวยล้นฟ้า
อ๋อนี่รวยล้นฟ้า
ด่าง ด่างต้องวงเล็บด้วยนะ
อ๋อ
อ่าต้องวงเล็บด่างด้วย
รู้สึกกระเป๋าตังค์หนัก
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยจับแล้วรู้สึกกระเป๋าตังค์หนักเฮ้ยเฮ้ยเริ่มรวยแล้วอ่ะโอ้โหโอ้โหมือถือ
โถมือถือ
โถ่เอ้ย
เออ อันนี้รวยล้นฟ้าด่าง
รวยล้นฟ้า อ๋อ อ๋อมันมีหลายสี
นี่อะไรสิ
แต่พวกนี้เลี้ยงกับหม้อได้ก็ได้
ได้
สบายเลยนะเออ
ได้ได้
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้แปลกดีนะ ตัวนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นพลูห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทองอืมด่างด้วยนะ
ใช่
นะ
ใช่
นี่ด่างด้วยไอ้ไอ้ด่างเนี่ย บาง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 คนยังดูไม่ออกว่า
ว่าด่าง
ด่างยังไงอันไหนเรียกด่างอันไหนเรียกไม่ด่างอันไหนไม่
เออ
ด่างปลอมไหนด่างไม่จริงเออ
จะเออใช่จะเรียกว่าด่างด่างธรรมชาติใช่ไหม
เออ เออ
อย่างเงี้ยเขาเรียกด่างด่างธรรมชาติ ใช่ไหม
คือมันจะทะลุใบ
เออด่างจริงด่างจริง
ใบใบข้างหลังจะทะลุกันเออด่างจริง
อ่า แล้วถ้าด่างปลอมเขาเรียกด่างอะไรด่างยาใช่ไหม
เออเออมันเออด่างยาหรือว่าด่างแบบแดดเดียสี
เออ
แดดเดียสีอันนั้นมันจะอันนั้นคือ ข้อสังเกตนี่คือมันยังไงพี่
ถ้าด่างยาเนี่ยมันจะด่างไม่
อืม
เขาเรียกด่างด่างไม่สวยอะแต่บางคนดูก็ดูสวยนะคือเขาจะด่างทั้งใบไปเลยอย่างเงี้ย
แต่มันจะกลับ
ใช่
อืมมัน
ไม่กลับก็ตายไปเลย
อันนั้นคือด่างยาหรือว่าด่างแบบเป็นโรคหรือด่างแบบแดดเลียสีใช่ไหม
อ่า ใช่ ถ้าเอ่อถ้าด่างธรรมชาติเขาจะด่างไม่เป็นระเบียบอะนึกอยากจะด่างแถบไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วคือถ้าด่างมันจะด่างครึ่งซีก
อ่าเนี่ยเรียก ใช่
ด่างทั้งใบด่างทั้งต้นอ่าไม่เหมือนกันอ๋อโอเค
ใช่ อ่า
อุ้ยนี่อันนี้ใหญ่
อันนี้ใหญ่
อุ้ยอันนี้ไอใหญ่ไม่เคย
นี่ห่างกันไหม
ไม่
ห่างกันเยอะเลยไหม
ใหญ่นี่ไม่
อ่า
ไม่ ไม่อะไรไงไม่เคยเห็นไม่ใช่ไม่เคยเห็นไม่ค่อยได้เห็น
อ่าอ่า ใช่
ไอ้ที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นเพราะส่วนใหญ่มันประมาณนี้
จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีให้เห็น เดี๋ยวนี้เขาจะเอามาชำขายต้นเล็กกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปตรงไหนต่อพี่
ไปลง
มันมันเยอะเหลือเกิน
ไปลงใหญ่
ลงใหญ่ไปลงใหญ่เลยใช่ไหมไปลงใหญ่เลยเนี่ยไปครับไปครับ
อ่าไป ไปไปไป
โหนี่มีแต่กวักกวักมรกต
กวักมรกต เขาเรียกไซส์เล็ก ไซส์เล็กห้านิ้ว
อืมตัวนี้ขายกันเท่าไหร่พี่
ถ้าอันนี้จะอยู่ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทเอง
ถ้าเป็นตัวเขียวนะ
เออ
อ่าห้าสิบบาท
อันนี้ อันนี้ไซส์แปดนิ้ว
แปดนิ้วจะอยู่หนึ่งร้อย
แปดนิ้วหนึ่งร้อย
อ่า
อืม แล้วไอ้ตรงนั้นนะพี่เนี่ยเนี่ยสิบเอ็ดนิ้ว
สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วจะขายอยู่สามร้อย
สามร้อย
ใช่
อ๋อก็คือมีห้าสิบ ร้อยหนึ่งสามร้อยแต่ถ้าด่างอีกราคาหนึ่งเลย
สามร้อย ถ้าด่างถ้าด่างจาก จากสมมติว่า
อืม
กระถางนี้ ถ้าเป็นเขียวขายห้าสิบใช่ไหม
อืม
ถ้ากระถางนี้ถ้าเป็นด่างก็จะขายอยู่ประมาณห้าพัน
อ๋อถ้าด่าง
ฟอร์มแบบนี้เลยนะจะได้ประมาณห้าพัน
อืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว ไอ้ต้นอะไรอ่ะ
อย่าบอกอิชิตันนะ
อิชิตัน ต้นอิชิตันโธ่นึกว่าต้นไม้
<laughs>
<laughs> โอ้แดดแดดแรงเหมือนกันนะเนี่ย
แดดแรงแดดแรง
นี่นี่แดดเปรี้ยงๆเลยนะ
อ่า
อ๋ออันนี้ก็เอาตอนนี้ก็มีกระบองเพชรด้วย
นี่ ใช่เขาเรียก
เป็นพวกตอใช่ไหม
เขาเรียกตุ๊กตาไม้
ตุ๊กตาไม้นี่ก็เอามาขายนี่ขายที่จตุจักรด้วยใช่ไหมพี่
อ่า ขาย
อ๋อแล้วมีตรงไหนอีก
อ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็น
เป็นด้านไหน
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ด้านไหนเอาด้านนู้นด้านนู้น
อ่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
อ๋อแล้วเป็นด้านด้านนู้นอีก
อ่า
เออ อ๋อนี่พวกไอ
อ่านกน้อยนำโชค
เขาเรียกโอเพนเทียเหมือนกัน
อ่านี่โอพันเทีย
อ๋อนี่ก็คือเลี้ยงไว้แจ้งแจ้งแจ้งเลยนะ
ใช่ นี่ถ้าอันนี้เขาเรียก
อันนี้นกน้อยนำโชค
อ่า
อืม
อันนี้ต้นแม่พันธุ์ เดี๋ยวมีโน้นอีก
ตรงนั้น
อ่า
ให้ผมไปก่อนเหรอ
อ่าโอเคไปออกหน้าออกหน้าออกหน้าอ่า
ออกหน้าไปก่อนนะโอเค เออแล้วแล้วตรงไหนอะพี่
ไม่ไปแล้วร้อน
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
เลิก
โอ้ยไหน เฮ้ยโอ้โหร้อนเฮ้ยหนีไปแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยโอ้ยโอ้ตะพดโอ้ยร้อน
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ย อ่ะมาอีกโรงหนึ่งแล้วอันนี้เป็นเป็นอะไรบอล
อ่า อ่า อันนี้บอลสี
พวกบอลสีอ๋อนี่อุ้ยแดงแดง
ใช่
อันนี้อะไร มันมีชื่อชื่อเยอะนี่บอลเนี่ยผมผม
อันนี้ ใช่ใช่อันนี้จะชื่อ ตระเมฆจันทรา
โอ้โหตะละแม่จันทรา
อ่า
อันนี้ตะละแม่เทวีอันนี้อะไร
อันนี้
<laughs> ไม่รู้
ไก่ราชาวดี
โอ้ไก่ราชาวดีชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยครับมุกพวกบอลสีเอ้ยโอ้โหอันนี้อันนี้มันจุดๆมันเหมือนกันไหม
อ่า นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้าผิดผิดต้น
อ่า
โทษมันมันยังไงอ่ะต้นไหนเนี่ย
อันนี้จะเป็น
อ๋อต้องดูโคนอ๋อ
ใช่
มันอยู่ติดติดกัน
อ่า
มันอยู่ติดติดกัน นี่ไงนี่เจอแล้วนี่นี่นี่อันนี้อะไรนี่อะไร
อันนี้ ทับทิม เม็ดเล็ก
ทับทิมเม็ดเล็ก
มีทับทิมเม็ด
อันนี้เม็ดเล็ก
ทับทิมเม็ดใหญ่
เม็ดเล็กก็คือจุด
อ่าใช
จุดสีชมพูอ๋อ
่
พวกนี้เลี้ยงง่ายไหมพี่บอลเนี่ย
ไม่ยาก ชอบน้ำ
ชอบน้ำ
ใช่
แดดไหม แดดได้ไหม
ประมาณนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
เจ็ดสิบเหมือนกัน
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เพราะงั้นหม้อก็ได้ กับหม้อเนี่ยคู่กับหม้อได้เลย
บอกว่าเลี้ยงได้เลี้ยงได้เลยเลี้ยงได้เลย อันนี้ยิ่งชอบหนักเลย
อ๋อ
เพราะนี้อันนี้เราปลูกไว้กับพื้น
อันนี้บอลอะไร
มะละกอ
บอลมะละกอไม่ใช่นะต้นมะละกอนี่ต้นมะละกอนะครับ <laughs> วางวางพอดีมันรวมกันใช่ไหม
อ่านี่
อืมอ๋อนี่นี่ใบใบ
อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก
เจ้ากรุงเดนมาร์ก
อืม
โอ้โห
นี่
เจ้ากรุงเดนมาร์กอืม
เดนมาร์ก
ไอ้อันนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่มีอะไรจะฝากไหมครับเอ่อทั้งเรื่องของหม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็ ไม้ใบ แล้วก็ การ การปลูกหม้อแล้วก็การปลูกไม้ใบที่มันเลี้ยงคู่กันอะไรพวกนี้ด้วยอะพี่
ใช่ก็หมายถึงว่า อย่างบางคนชอบเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยากทำหม้อข้าวหม้อแกงลิงอะนะก็อย่าไปคิดว่าจะต้องทำหม้อข้าวหม้อแกงลิงอย่างเดียว
นะ เออ
เราก็ต้องทำไม้อื่นควบคู่ไปด้วยใช่ไหม
อืมอันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะลองทำขายจริงๆจังๆนะฮะ
ใช่ใช่ทำขายเพราะเราไปทำอย่างเดียวอ่ะ
มันไม้หน้าเดียว
เรื่องยังไงใช่ใช่ต้องทำหลายๆอย่าง
อืม อ๋อแล้วก็ต้องต้องดูไม้ที่มันสามารถเลี้ยงคู่กันได้ด้วยอ๋อโอเคแล้ว
อยู่ด้วยกันได้ใช่
ร้านพี่อยู่ตอนนี้ร้านอยู่ที่ไหนจตุจักร
เอ่อโครงการยี่สิบสาม
โครงการยี่สิบสามเปิด
อังคารพุธพฤหัส
อังคารพุธอ๋อพฤหัสด้วย
ใช่แต่เราจะขายแค่วันอังคารกับวันพุธ
อังคาร อ๋อพี่จะเปิดวันอังคารวันพุธแล้วพฤหัสมา
ใช่ พฤหัสต้องมาทำสวนเหมือนเดิม
พฤหัสมาอ๋อมาทำสวนพฤหัสไม่เจอก็คือมาสามารถมามาซื้อที่สวนพี่ได้ไหมครับ
ได้มาที่สวนก็ได้
สวนพี่ตอนนี้นี่ที่อยู่ที่
อำเภอไทรน้อย
เอ่ออำเภอไทรน้อยจังหวัด
จังหวัดนนท์
นนนนทบุรีนะครับผมมายากไหม
ใช่ ไม่ยาก
ไม่ยากคือติดต่อได้จาก ทางเฟซเฟซบุ๊กที่เบอร์โทรอ๋อเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเขาสามารถโทรติดต่อคือใครสนใจ
เบอร์โทร ได้เลย ครับ
ไม้ใบก็สามารถ โทรติดต่อพี่พจน์ได้แต่ถ้าหม้อหม้อตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่ได้ทำเลย
หม้อตอนนี้ไม่มีแล้วมีแต่ความรู้อย่างเดียวที่ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว The Movie หน้าจะเป็นอะไรต่อนั้นก็จะเป็นไม้อื่นด้วยนั้นเดี๋ยวให้ติดตามกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวไปซื้อขอตัวไปซื้อไม้พี่เขาก่อน <laughs> ค
<laughs> ครับไปไปไปสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับ